หลงจินแสดงบทเป็นสามีที่รักใคร่ภรรยาอย่างหวานชื่นได้สมจริงมาก เจิ้งชิงฮั่นยืดตัวตรงคล้ายต้องการเสริมสร้างความกล้าให้ตนเอง เจ้าคงเหนื่อยมากแล้ว นั่งพักตามสบายเถอะ กล่าวจบก็หันกายออกจากห้องไป เจิ้งชิงฮั่นพลันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ล้มพับลงกับเตียงมองบุรุษในชุดแต่งงานสีแดงเข้ม เดินไปยังประตูด้วยความมึนงง หลงจินหันกลับมามองนางแวบหนึ่งโดยไม่ทราบสาเหตุ ก่อนค่อยๆก้าวเท้าออกไป ความหวาดกลัวแล่นจากแผ่นหลังไปทั่วร่าง เจิ้งชิงฮั่นปาดเหงื่อบนหน้าผาก เสียงคุ้นเคยดังขึ้นข้างหู ฮูหยิน บ่าวช่วยท่านปลดเครื่องประดับบนศีรษะออกดีหรือไม่เจ้าคะ น้ำเสียงฟังดูคุ้นเคย ที่แท้เป็นคนรู้จักนี่เอง หวินถิงที่เคยดูแลหลิวอิงที่ร้านผงชาติ
กำลังยืนยิ้มภายใต้แสงเทียนแดง เจิ้งชิงฮั่นมองนางอย่างลึกล้ำ ไม่เอ่ยคำใด หวินถิงยิ้ม ท่านโหให้บ่าวมาคอยปฏิบัติฮูหยิน หากท่านต้องการสิ่งใดก็เรียกใช้บ่าวได้ตลอด เจิ้งชิงฮั่นลอบคิด หลงจิ่นตัวดี ตัวข้าเพิ่งก้าวเข้าจวนโห เจ้าก็ส่งสาวใช้มาจับตาข้าในห้องแล้ว หวินถิงยืนอยู่ด้านข้างอย่างนอบน้อม รอคำสั่งเจิ้งชิงฮั่น เจิ้งชิงฮั่นด่าทอในใจเสร็จก็ค่อยผงกศีรษะ เครื่องประดับเต็มศีรษะทั้งหนักทั้งเหนื่อย ปลดออกก็ดีเหมือนกัน หวินถิงช่วยเจิ้งชิงฮั่นปลดเครื่องประดับอย่างคล่องแคล่ว ถามอย่างนอบน้อม ฮูหยินต้องการกินอะไรรองท้องหรือไม่ เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวัน ไม่เพียงเหนื่อยล้าทางกาย จิตใจก็อ่อนล้าเช่นกัน เมื่อเจิ้งชิงฮั่นนึกได้ว่าอีกครู่หนึ่งจะต้องเผชิญกับการร่วมเรียงเคียงหมอน อันน่าสะพรึงกลัว ก็เอ่ยอย่างชัดเจนไม่อ้อมค้อม สุราครึ่งชาม เนื้อวัวหนึ่งชั่ง ซาลาเปาสองเข่ง หวินถิงตกตะลึง ฮูหยินต้องการสุราครึ่งชามด้วยหรือ เจิ้งชิงฮั่นถามกลับ ไม่ได้หรอกหรือ หวินถิงอึ้งไป จากนั้นก็เอ่ยอย่างรู้งาน สิ่งที่ฮูหยินสั่ง บ่าวย่อมต้องทำตาม เจิ้งชิงฮั่นพึงพอใจยิ่ง สุราเสริมความห้าวหาญให้ผู้กล้า เหตุใดจึงไม่ใช้สุราหนึ่งชามหรือสองชาม แต่กลับเป็นสุราครึ่งชามเล่า นั่นเพราะเจิ้งชิงฮั่นได้ศึกษามาเป็นอย่างดี ดื่มมากไปจะทำให้เลอะเลือน ดื่มสุราแค่ครึ่งชามไม่มากไม่น้อยเกินไป สุรารสแรงช่างวิเศษนัก สามารถปลุกปลอบความกล้าในใจคนขึ้นมาได้ ถึงแม้เจิ้งชิงฮั่นจะห้าวหาญองอาจเสมอมา แต่เมื่อสวมชุดแต่งงานที่หนักอึ้งแต่งเข้าโจรโห ก็มักจะรู้สึกว่าตนเองเป็นดั่งเนื้อเข้าปากเสือตลอด ดังนั้นสุราครึ่งชามจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อกินจนหมด ที่ช่องประตูห้องหอก็มีใบหน้าหนึ่งโผล่มาด้วยท่าทางลับๆล่อๆ เป็นจินซิ่วสาวใช้ที่ติดตามมาด้วยนั่นเอง เจิ้งชิงฮั่นส่งสายตาให้อิ่นถิง อิ่นถิงกล่าวอย่างรู้งาน บ่าวจะไปรออยู่ด้านนอก ไม่รอให้เจิ้งชิงฮั่นกวักมือเรียก จินซิ่วก็ถลันเข้ามาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้า มองจางโต๊ะที่ว่างเปล่า คุณหนู เวลาคับขันตึงเครียดเช่นนี้ ท่านยังกินลงอีกหรือ อยู่มาสองชาติ เจิ้งชิงฮั่นกระจ่างแจ้งในคำว่า ลงมือกระทำเต็มที่ สุดท้ายย่อมขึ้นอยู่กับฟ้าตั้งนานแล้ว ตกอยู่ในสภาพเลวร้ายที่สุด ทำเรื่องที่คนสามารถกระทำได้จนหมด ก็ได้แต่คล้อยตามเจตนาฟ้าดิน ผู้คนในใต้หล้าไม่อาจควบคุมชะตาชีวิตของตนเองได้ มักจะมีเรื่องที่ไม่อาจทำตามใจตนได้เสมอ ก็เหมือนนางในชาติก่อน ก็เหมือนกับซ่งจือเพย หลิวอิง และองค์หญิงอันเลอ เรื่องที่ชะตาชีวิตได้กำหนดเอาไว้ ดึงดันไปก็ไร้ประโยชน์ ได้แต่ยอมรับไปตามสถานการณ์ ต่อให้นางไม่กินเนื้อ ไม่ดื่มสุรา เรื่องก็ไม่อาจพลิกผันได้ มิสู้กินให้อิ่มดื่มให้หนำใจเสียก่อน กลับไม่รู้ว่าประโยคที่นางกล่าวว่า ลงมือกระทำเต็มที่ สุดท้ายย่อมขึ้นอยู่กับฟ้า จินซิ่วได้ฟังกลับเอามารวมเป็นคำว่า ทุบหม้อแล้วก็จงทุบให้แตกละเอียดต่อไป จินซิ่วกล่าวอย่างยากเย็น คุณหนู ประเดี๋ยวถ้าท่านเกิดเรื่อง ขอเพียงขว้างถ้วยชาในมือแตก บ่าวจะพุ่งเข้าไปช่วยทันที ไม่เป็นหยุดสักนิด วาจากลับเก่งกล้านัก เจิ้งชิงฮั่นเห็นแก่ความภักดีของจินซิ่ว ไม่อยากจะทำให้นางเสียกำลังใจ ได้แต่พยักหน้าน้อยๆ จินซิ่วกวาดสายตามองโดยรอบ ลดเสียงต่ำลง บ่าวลอบสำรวจภายในจวนโหหมดแล้ว หลี่เฉินนำคนมาดักซุ่มอยู่รอบจวนโห หากท่านเกิดเรื่องก็จะบุกเข้ามารับช่วงต่อในจวนโห ขอเพียงหลงจินมีพฤติกรรมที่เล่นลูกไม้เล็กน้อย ก็จะใช้ถ้วยชาเป็นสัญญาณขว้างลงพื้นเมื่อใด พวกหลี่เฉินที่ดักซุ่มอยู่นอกจวนโหก็จะบุกเข้ามาช่วยเหลือ การจัดการของถังเจาทำให้คนวางใจได้จริงๆ เจิ้งชิงฮั่นไม่ใช่คนมีจิตใจดีอะไร หากหลงจินกล้ากลับคำ ทุกคนก็จะสู้ให้ตายกันไปข้าง ไม่ว่าใครก็อย่าหวังเอาเปรียบใคร เมื่อดื่มสุราคำสุดท้ายหมด เจิ้งชิงฮั่นก็เงยหน้าขึ้น อย่าตื่นตระหนกเกินเหตุ สีหน้าของเจ้าไม่สู้ดีเลย คุณหนู ที่บ่าวสีหน้าไม่สู้ดี ไม่ใช่เพราะตื่นตระหนก แต่เพราะเมื่อคืนนั่งลับกรรไกรทั้งคืนต่างหาก ดวงตาเจิ้งชิงฮั่นฉายแววกังขา จินซิ่วลดเสียงต่ำ ถ้าหากเสี่ยวหัวเยี่ยคิดไม่ดีไม่ร้ายกับท่าน บ่าวจะใช้กรรไกรแทงเขาให้ตาย เจิ้งชิงฮั่นมองจินซิ่วอย่างไม่อยากเชื่อ ไม่ใช่เพราะตื้นตันใจกับความภักดีของจินซิ่ว แต่เพราะจินตนาการไม่ออกว่าหลงจินผู้ที่มีวรยุทธ์สูงส่ง พอชักกระบี่เก้าพิฆาตออกจากฝักแล้ว ฟ้าดินก็จะเทือนลั่น จะถูกกรรไกรเล่มหนึ่งแทงตายได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าความคิดอ่านของคนสำคัญยิ่ง สามารถถูกกรรไกรเล่มเดียวแทงได้ มีเพียงสวะโง่เง่า ไม่ใช่ผู้ที่มีวรยุทธ์ยอดเยี่ยมเหนือล้ำอย่างหลงจิน ขณะที่กำลังขุ่นคิดอยู่นั้น ก็ได้ยินมามาด้านนอกร้องตะโกน เสี่ยวหัวเยี่ยมกับห้องแล้ว ประตูห้องถูกผลักออก หลงจินในชุดแต่งงานสีแดงเข้มก้าวเข้ามาทีละก้าว เดิมทีเขาก็มีรูปโฉมที่งดงาม แสงเทียนสีแดงยิ่งขับเน้นให้หล่อเหลายิ่งขึ้น ใบหน้าของเขาเลื่อนเข้ามาใกล้ ยิ้มให้เจิ้งชิงฮั่น เห็นท่าทางร้ายกาจดุดันของหลงจินจนชิน ไม่เคยเห็นเขาแย้มยิ้มนุ่มนวลเช่นนี้มาก่อน สายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความหวานล้ำอ่อนโยนคล้ายกับดวงดาราที่ส่องแสงเจิดจรัส ทำให้คนไม่อาจละสายตาไปได้ รอยยิ้มนั้นวนเวียนไปมาในใจ เพียงแวบหนึ่งกลับยากลืมเลือนทั้งวัน รูปโฉมงดงามอยู่เบื้องหน้า เจิ้งชิงฮั่นหอบหายใจหนักหน่วง เอ่ยกับจินซิ่ว ข้าคอแห้ง จินซิ่วยัดถ้วยชาใส่มือของเจิ้งชิงฮั่นกำชับอย่างขึงขัง คุณหนูดื่มชาเจ้าค่ะ สายตาของหลงจินหยุดอยู่ที่ถ้วยชา มุมปากยกยิ้ม สั่งจินซิ่ว รินชาให้ข้าด้วย ตอนออกไปก็ปิดประตูให้ดี จินซิ่วประคองถ้วยชาส่งให้แก่หลงจิน ตัวนางกลับไม่ออกไป หลงจินเลิกคิ้ว ให้ความรู้สึกดุจดังลมแรงที่โหมพัดก่อนฝนตก เมฆดำทะมึนบนผืนฟ้า เจิ้งชิงฮั่นรีบส่งสายตาให้จินซิ่ว จินซิ่วถึงค่อยเดินออกจากห้องไปช้าๆ หันกลับมามองซ้ำๆ อย่างมิอาจระงับ สายตาหยุดอยู่ที่ถ้วยชาในมือของเจิ้งชิงฮั่น หลงจินเก็บรอยยิ้ม ลากเก้าอี้มานั่ง นิ้วมือเรียวยาวสอดเข้าไปที่หูของถ้วยชาสีเขียวคราม น้ำเสียงราบเรียบ เจ้าดื่มสุราหรือ ดื่มไปครึ่งชาม เจิ้งชิงฮั่นมองไปที่หลงจิน หรือว่าท่านโหไม่พอใจ หลงจินไม่ได้แสดงท่าทีอันใด ยังได้ยินมาว่าเจ้ายังกินเนื้อวัวหนึ่งชั่งซาลาเปาสองเข่ง อาหารของจวนโหรสชาติพอกินได้หรือไม่ เจิ้งชิงฮั่นยกมือลูบหน้าผาก นิ่งไปเพียงครู่ รสชาติดีกว่าของจวนอัครเสนาบดี หลงจินวางถ้วยชา สายตาจับอยู่ที่ใบหน้าของเจิ้งชิงฮั่น ในเมื่อเจ้ากินอิ่มแล้ว พวกเราก็ออกไปเดินเล่นด้านนอกกัน ดึกดื่นลมแรง ชายหญิงเดินกันตามลำพังด้านนอก ไม่ปลอดภัยเท่าใดนัก แต่ว่าดึกดื่นลมแรง ชายหญิงอยู่ตามลำพังในห้องหอที่มีเตียงเพียงหลังเดียว ดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยยิ่งกว่า เจิ้งชิงฮั่นหมุนถ้วยชาอย่างลังเล หลงจินลุกขึ้นยืน ยื่นมือมากุมมือของนางไว้ น้ำเสียงแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน เรื่องที่เหลียนจันถูกลอบทำร้ายในค่ายทหารสืบได้ความบ้างแล้ว เจ้าไปฟังด้วยกันเถอะ ไม่รอให้เจิ้งชิงฮั่นตั้งตัว หลงจินก็จูงมือนางเดินออกจากห้องหอไป มือของหลงจินมีข้อกระดูกชัดเจน มือหนาและเรียวยาว กุมมือของเจิ้งชิงฮั่นไว้แน่น เจิ้งชิงฮั่นลองสะบัดดู กลับสลัดไม่หลุด สะบัดอีกครั้งก็ยังสลัดไม่หลุด ได้แต่ยอมรับชะตาปล่อยให้เขาจับจูง จะอย่างไรเสียเมื่อเทียบกับเรื่องเหรียญจ้านถูกลอบทำร้าย ตนเองถูกคนจูงมือน้อยๆนับว่าไม่สำคัญพอจะพูดถึงด้วยซ้ำ หลงจินเปิดประตูออก คนสองคนที่สวมชุดแต่งงานสีแดงเข้มจูงมือออกจากประตูใหญ่ไป ใต้แสงจันทร์นวลผ่อง บุรุษเจิดจรัสดุจบุปผา สตรีเคร่งขรึมดุจสายน้ำ บุคลิกแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด จับมาคู่กันแล้ว ถือว่าเป็นคู่ที่หาได้ยากยิ่ง จินซิ่วคลำกรรไกรในอกเสื้อ สีหน้าเลื่อนลอย หลงจินจูงเจิ้งชิงฮั่นเดินไปทางทิศใต้ของจวน ฝีเท้าของเขาไม่เร็วไม่ช้า ผ่อนคลายเอื่อยเฉื่อย แสงจันทร์สอดส่องเงาร่างคนสองคน แขนเสื้อยาวพลิ้วไสวกลางสายลม ร่างของเจิ้งชิงฮั่นพลันหนาวเยือก มีเพียงมือที่ถูกหลงจินกุมอยู่ จึงจะรู้สึกร้อนลวกราวถูกเหล็กนาบ เดินตามมาถึงตึกหลังเล็กริมทะเลสาบ หลงจินจูงเจิ้งชิงฮั่นเดินเข้าไปข้างใน ภายในห้องแขวนเชิงเทียนดินเผา38ช่อไว้ ด้านบนเป็นถาดรองน้ำตาเทียนวงกลมขนาดใหญ่ กลางถาดมีรูปปั้นเสือขาวตัวหนึ่งหมอบอยู่ แต่ละถาดรองมีเชิงเทียนแยกออกมา18ช่อ ด้านล่างเป็นฐานรูปแต่แกะสลักลายดอกไม้ใบไม้ มีเชิงเทียนอีก20ช่อ ส่องให้ทั้งห้องสว่างไสวดุจกลางวัน มีบุรุษสองคนนั่งพูดคุยกันอยู่ในห้อง เห็นคนเดินเข้ามาก็เลิกคิ้วมอง มาแล้วไม่รั้งอยู่ถือว่าเสียมารยาท เจิ้งชิงฮั่นรีบปลายตามองคนทั้งสอง ที่แท้ก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานของหลงจิน ซูเชอร์กับเจิ้งลี่นั่นเอง สายตาของซูเชอร์หยุดอยู่ที่มือซึ่งกุมกันไว้ของหลงจินและเจิ้งชิงฮั่น ยกถ้วยชาขึ้นดื่มเงียบๆสายตาของเจิงลี่ก็หยุดอยู่ที่เดียวกันเหมือนซูเชอร์ แต่เพราะเขามีนิสัยเปิดเผยมุมปากยกยิ้มกว้าง นึกไม่ถึงว่าเทพธิดากลางบึงน้ำหนาวที่พบณเรือนพักหานซานจะกลายเป็นน้องสะใภ้ของข้าไปได้ น้องสะใภ้ มุมปากของเจิ้งชิงฮั่นกระตุกยิบยิบ นึกถึงตอนแรกพบหน้าที่เรือนพักหานซาน เจิงลี่ชื่นชมนางว่าอาภรณ์พลิ้วพลักกระจ่างหยกสกาว ใต้เหมยเพลาเสน่ห์แท้ไร้ใดเทียม ยังติดอยู่ในใจกับความเหลาะแหละของเจิงลี่ อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หลงจินพาเจิ้งชิงฮั่นไปนั่งก่อนหันมาถามเจิงลี่ เรื่องที่เหลือนจันถูกลอบทำร้ายในค่ายทหารสืบได้ความว่าอย่างไรบ้าง เจิงลี่เงียบไป สายตามองไปทางเจิ้งชิงฮั่น ที่นี่ไม่มีคนนอกอยู่ล้วนเป็นคนกันเองทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องอมพนำ เจิงลี่เข้าใจทันใด ในค่ายทหารมีทหารคุ้มกันหนาแน่น แม้แต่นกสักตัวก็บินเข้าออกไม่ได้ ต่อให้คนภายนอกมีความสามารถเพียงใดก็ไม่สามารถฆ่าฟันมาถึงกระโจมของแม่ทัพเหลียนได้ เห็นได้ชัดว่าต้องมีไส้ศึกแน่ หลงจิตไม่แปลกใจอันใดหลุบตาลง ไส้ศึกคือผู้ใด ผู้ใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพเหลียนต่างเป็นคนเก่าแก่ไมตรีผูกพันจากการร่วมรบหลั่งโลหิตมาด้วยกัน ยอมตายไม่มีทางยอมทำร้ายแม่ทัพเหลียนเด็ดขาด เจิงลี่สีหน้าเคร่งเครียด วันที่เกิดเรื่องค่ายทหารมีการเพิ่มกำลังพลเข้ามา องครักษ์หลายคนล้วนมีฝีมือไม่ธรรมดา ข้าได้ลอบสืบภูมิหลังของคนกลุ่มนี้ ที่แท้เป็นคนของเจียหลิน เหลียนจันครองตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ประจำชายแดน หากไม่กำจัดคนออกไป จวนอัครเสนาบดีจะแนะนำให้เจียนหลินไปรับตำแหน่งใหญ่ที่ชายแดนได้อย่างไร การลงมือของคนแซ่เจียช่างต่ำช้า ยึดครองเก้าอี้ที่เพิ่งเปื้อนเลือด ไม่กลัวว่าจะอายุสั้นเสียบ้าง หลงจินเอ่ยเสียงเย็น เป็นแค่สวะตัวเล็กๆ กลับกล้าก่อเรื่องในค่ายทหาร มีความสามารถแล้วคิดกำแหงหรืออย่างไร รอข้าว่างจะต้องยื่นมือไปจัดการเสียบ้าง ถือเสียว่าเป็นการมอบไมตรีให้จวนเพ่ยกัวกง กล่าวจบ หลงจินก็หันมาถามกับเจิ้งชิงฮั่น ฮูหยิน เพ่ยกัวกงดูแลเจ้ามาหลายปี สามีช่วยเจ้าตอบแทนบุญคุณ เจ้าพอใจหรือไม่ ริมฝีปากของเจิ้งชิงฮั่นสั่นระลิก รู้สึกตัวสั่นขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมองเห็นหน้าต่างของตึกเปิดไว้ ลมเย็นพัดมาทำให้ร่างกายหนาวเหน็บ กอบกับคำพูดชวนขนลุกของหลงจิน ยิ่งรู้สึกเย็นเยียบเข้าไปในใจ ซูเช่อหันมามองหลงจิน แต่ละเรื่องต้องทำให้มั่นใจหน่อย จึงจะเป็นการดี เจ้ากับน้องสะใภ้ไปจวนเพ่ยกัวกงสอบถามแม่ทัพเหลียนดูอีกครั้ง ดูสิว่ายังมีเงื่อนงำอื่นอีกหรือไม่ หลงจินลุกขึ้นยืนเดินอ้อมไปปิดหน้าต่างบานหนึ่งคล้ายไม่ใส่ใจ ก็ดีกำลังคิดจะแวะไปเยี่ยมเยียนจวนเพ่ยกัวกงหลังแต่งงานพอดี เจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้นมอง หน้าต่างบานอื่นถูกลมเย็นพัดจนส่งเสียงแกกกราก มีเพียงหน้าต่างตรงข้ามนางที่ถูกหลงจินปิดเสียมิดชิด ลมเย็นไม่อาจพัดเข้ามาทำให้รู้สึกอบอุ่นไม่น้อย ซูเชอร์กลั้นยิ้มไว้จิบชาอยู่ครู่หนึ่ง คืนวสันต์มีค่าดุจทองคำบุปผาโชยกลิ่นหอม แสงจันทร์สลัวข้าไม่รบกวนขอตัวก่อน กล่าวจบก็ลุกขึ้นด้วยท่าทางสบายๆส่งสายตาให้เจิงลี่ที่ไม่รู้จักกาลเทศะ เจิงลี่ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักกาลเทศะระดับธรรมดา แต่เป็นคนที่ไม่รู้กาลเทศะระดับสูง ยิ้มน้อยๆขณะเดินมาหาเจิ้งชิงฮั่น หยิบปิ่นพลอยเหลืองดอกกุ้ยออกจากอกหมายมอบให้เจิ้งชิงฮั่น หลงจินนึกว่าเจิงลี่จะมอบของขวัญแสดงความยินดีให้ สายตาเย็นชาเพิ่งมีรอยยิ้มผุดขึ้นมา กลับได้ยินเจิงลี่กล่าวกับเจิ้งชิงฮั่น อำเภอเจียชิงขึ้นชื่อเรื่องร้านเครื่องประดับ ดอกกุ้ยเรียบง่ายไม่หรูหราโชยกลิ่นหอมออกมาท่ามกลางความเงียบงันเหมือนกับคุณหนูสามสกุลเหลียน ครั้งก่อนเจิงหวินมอบปิ่นด้ามนี้ให้นางแต่คุณหนูสามไม่ยอมรับไว้เพราะทั้งสองไม่สนิทสนมกันมากพอ น้องสะใภ้กับคุณหนูเหลียนสามสนิทสนมแน่นแฟ้น เจ้ามอบปิ่นพลอยเหลืองดอกกุ้ยให้นางเหลียนอีจะต้องรับไว้แน่ เจิ้งชิงฮันนิ่งอึ้งไป สามารถทำเรื่องลักลอบคบหาให้เปิดเผยโจ่งแจ้งเช่นนี้ได้ เจิงลี่นับว่ามีความสามารถโดยแท้ รอยยิ้มที่เพิ่งผุดขึ้นมาในดวงตาของหลงจินหายวับไปในพริบตา คว้าปิ่นพลอยเหลืองดอกกุ้ยมายัดใส่แขนเสื้อของเจิงลี่ น้ำเสียงเย็นชาดุจน้ำแข็ง ดึกดื่นลมแรงพี่รองรีบกลับจวนเถอะ เจิงลี่ไม่เกรงใจใครทั้งนั้นหันมากล่าวกับเจิ้งชิงฮั่น น้องสะใภ้ช่วยข้าด้วยนะ พูดยังไม่ทันจบก็ถูกหลงจินถีบออกไปจากตึกหลังเล็ก เจิงลี่ซวนเซไปหลายก้าวถึงจะยืนได้มั่น กำลังคิดจะหันกลับไปจัดการหลงจิน ก็ถูกซูเชอร์ลากมาข้างกาย เขาหนีบศีรษะเจิงลี่ไว้ใต้วงแขนก่อนตำหนิ เจ้าโง่เอ้ยไม่ดูสีหน้าหลงจินเสียบ้าง คืนแต่งงานของผู้อื่นเจ้ายังจะเข้าไปยุ่มย่ามหาความคึกคืนอีกหรือสมควรแล้วที่จะโดนตีเข้า กล่าวจบก็ลากเจิงลี่ออกไปทั้งยังตบศีรษะเจิงลี่ ไปไปดื่มสุรากันสักหลายกา ศีรษะของเจิงลี่ถูกหนีบไว้ลมหายใจขาดช่วงไปบ้างพูดไม่ออกไปชั่วขณะ เจิงชิงฮันมองตามหลังเจิงลี่ไป ถ้าไม่มีรับสั่งขุนนางนอกเมืองจะไม่สามารถกลับเข้าเมืองหลวงได้โดยพลการ เจิงลี่เป็นแม่ทัพขวาอยู่ที่ชายแดน ครั้งนี้มีรับสั่งให้กลับมาหรือ เจ้ากับข้าแต่งงานกันเป็นเรื่องมงคลใหญ่ในแผ่นดิน ยังไม่มากพอจะให้เขากลับเมืองหลวงสักครั้งหรือ เดิมก็มีเรื่องอยากปรึกษาอยู่แล้ว ได้โอกาสใช้งานแต่งของพวกเราบังหน้าในการพบปะ คนอื่นจะได้ไม่สงสัย คนผู้นี้ที่แท้ก็รู้จักวางแผน ใช้กระทั่งวันแต่งงานของตนมาวางแผน เจิงชิงฮั่นกัดริมฝีปากน้ำเสียงขึงขัง ท่านโห อย่าได้เรียกข้าคำก็ฮูหยินสองคำก็ฮูหยินได้หรือไม่ หลงจินเลิกคิ้วถามอย่างสงสัย ไม่ให้เรียกฮูหยินแล้วจะให้เรียกว่าอย่างไร ให้เรียกว่าอะไรนั้น เจิ้งชิงฮั่นยังคิดไม่ออก ในเมื่อเจ้ายังคิดไม่ออก ก็เรียกตามนี้ไปก่อน กล่าวจบก็เดินออกไปจากตึกหลังเล็ก เจิ้งชิงฮั่นวิ่งตามหลังเขาไป ท่านโห พวกเราจะไปที่ใดหรือ หลงจินเอ่ยเสียงเย็น ดึกดื่นเที่ยงคืนยังจะไปไหนได้อีก ย่อมต้องกลับห้องไปนอนสิ น่ะนอน เจิ้งชิงฮั่นมีสีหน้าเก้อกระดากขึ้น ห้องหอมีเตียงเพียงหลังเดียว พวกเรามีกันสองคน ท่านโหไม่ถือสาหรอกหรือ หลงจินกล่าวอย่างรื่นรม ไม่ถือสาเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ